พยาบาลสาวออกมาเตือนไม่ควรตั้งนาฬิกาปลุกถี่ๆส่งผลเสียมากกว่าผลดีซ้ำทำลายสมองจนรวนเสี่ยงเสียชีวิตอีกด้วยข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปที่เว็บไซต์ต่างประเทศค่ะเขามีรายงานว่าพยาบาลสาวคนหนึ่งนะคะเธอได้โพสต์คลิปวิดีโอผ่านทางโซเชียลค่ะเตือนคนที่ชอบตั้งนาฬิกาปลุกถี่ๆในตอนเช้าหากทำเป็นประจำทุกวันมันอาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพมากกว่าผลดีนะคะพร้อมกับแนะนำเทคนิควิธีการแก้อย่างง่ายๆจนกลายเป็นไวรัลค่ะโดยผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งเธอได้แชร์คลิปวิดีโอเตือนทุกคนที่ชอบตั้งนาฬิกาปลุกแบบถี่ๆเพื่อปลุกให้ตัวเองตื่นนอนในตอนเช้ามันอาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพได้ค่ะเธออธิบายนะคะว่าการทำเช่นนี้เป็นประจำจะส่งผลกระทบในแง่ลบค่ะต่อวงจรการนอนหลับในช่วงหลับฝันหรือ REM cycle ซึ่งเป็นช่วงที่ร่างกายได้หลับลึกอวัยวะในร่างกายส่วนใหญ่หยุดทำงานหรือทำงานช้าลงทำให้ร่างกายได้พักผ่อนอย่างเต็มที่นะคะอีกทั้งอาจทำให้เกิดอาการนอนไม่หลับง่วงนอนมากขึ้นเหนื่อยล้าอารมณ์แปรปรวนและยังทำให้ระดับคอร์ติซอลของคุณสูงขึ้นโดยทุกครั้งที่นาฬิกาปลุกดังคุณกำลังอยู่ในภาวะหลับลึกดังนั้นการตื่นขึ้นมาแบบนั้นหลายๆครั้งในตอนเช้าดังนั้นการตื่นขึ้นมาแบบนั้นหลายๆครั้งในตอนเช้าจึงอาจทำให้เกิดความเครียดได้ง่ายค่ะอย่างไรก็ตามนะคะเธอได้แนะนำวิธีการฝึกฝนหรือปรับนิสัยการตื่นนอนเพื่อสุขภาพที่ดีว่าควรฝึกให้ตัวเองเข้านอนและตื่นในเวลาเดิมเป็นประจำทุกวันค่ะแม้กระทั่งในวันหยุดเพื่อให้ร่างกายและสมองคุ้นเคยกับนาฬิกาชีวภาพซึ่งจะทำให้วงจรการนอนหลับมีคุณภาพมากขึ้นนะคะนอกจากนี้เธอได้หยิบยกคำแนะนำของชาวเน็ตท่านหนึ่งที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นในคลิปวิดีโอมาพูดโดยมองว่าเป็นคำแนะนำที่มีประโยชน์กล่าวคือควรวางนาฬิกาปลุกหรือโทรศัพท์ที่ตั้งปลุกไว้ในอีกห้องหนึ่งเพื่อไม่ได้อยู่ในระยะที่เอื้อมมือถึงเพื่อให้ตัวเองต้องลุกขึ้นจากเตียงเมื่อได้ยินเสียงนาฬิกาปลุกไม่เช่นนั้นก็ไม่สามารถปิดเสียงที่ตั้งปลุกเอาไว้ได้ค่ะขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ